เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรุ่งอรุณใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเริ่มต้นใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องราวชีวิตชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปลี่ยนชีวิต รุ่งอรุณใหม่เรื่องราวขององค์การเริ่มต้นอีกครั้งเสียงลมหายใจเบาๆดังท่ามกลางความเงียบของยามเช้า ท้องฟ้ายังคลุมด้วยม่านหมอกสีเทาอ่อนแสงแรกของวันยังไม่ทันแตะขอบฟ้าข้างทางมีใบไม้เปียกชื้นจากฝนเมื่อคืนกลิ่นดินชื้นและกลิ่นหญ้าสดลอยเข้ามาในจมูกเสียงน้ำหยดจากหลังคาเก่าดังเป็นจังหวะช้าๆหญิงสาวยืนอยู่หน้าบ้านไม้หลังเก่าเสื้อเชิ้ตของเธอเปียกแฉะจากน้ำฝนที่ยังค้างอยู่ ฝ่ามือของเธอสั่นเมื่อแตะที่ลูกบิดประตูเหล็กเย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนมีอะไรแทรกเข้าไปในกระดูก เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอกเสียงบางอย่างภายในบ้านดังขึ้นเบาๆเหมือนเสียงเท้าลากไปตามพื้นไม้ลมหายใจของเธอติดขัดดวงตากวาดมองรอบรอบอย่างหวาดระแวงแสงฟ้าผ่าที่ไกลโพ้นแอร์วกเข้ามาในหน้าต่างสาดแสงขาวจ้าให้เห็นภาพเงาเคลื่อนไหวอยู่ในมุมห้อง เธอก้าวเข้าไปช้าๆพื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ใต้ฝ่าเท้าอากาศภายในเย็นจัดจนน่าประหลาดกลิ่นควันไฟเก่ากับกลิ่นสนิมของเหล็กผสมกันในลมหายใจ ทุกก้าวที่เดินเข้าไปเหมือนก้าวเข้าใกล้บางสิ่งเสียงหัวใจของเธอกลบเสียงฝนที่เริ่มโปรยอีกครั้งเธอเอื้อมมือไปแตะกรอบรูปบนโต๊ะภาพในนั้นคือรอยยิ้มของครอบครัวที่จากไปนานแล้ว เธอได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาเสียงนั้นคล้ายเสียงที่เธอเคยได้ยินในคืนสุดท้ายก่อนเกิดเหตุ ความทรงจำแล่นกลับมาเหมือนภาพในฝัน แสงสว่างจากฟ้าผ่าอีกครั้งเผยให้เห็นเงาคนยืนอยู่ตรงบันได เลือดในกายของเธอเย็นวาบเสียงฝีเท้าเริ่มใกล้เข้ามาทีละก้าวกลิ่นน้ำหอมที่เธอจำได้ชัดเจนลอยมาตามลม มือของเธอสั่นเกินกว่าจะหยิบของในกระเป๋าเสียงประตูหลังบ้านดังปังแสงจากหลอดไฟกระพริบถี่ขึ้นเธอก้าวถอยหลังอย่างช้าๆและเงานั้นก็หยุดอยู่ตรงหน้าเธอพอดีต้องการให้ฉันเขียนตอนต่อของเรื่องนี้ไหมในสไตล์เดียวกันดึงอารมณ์ระทึกและบรรยายภาพต่อเนื่อง ฉันสามารถต่อเนื้อเรื่องให้ยาวขึ้นอีกประมาณ สามถึงสี่ นาทีของเสียงบรรยายได้เลย แน่นอนต่อจากตรงที่เรื่องหยุดนี่คือตอนต่อของรุ่งอรุณใหม่เรื่องราวขององค์การเริ่มต้นอีกครั้ง ภาคต่อเต็มความยาวกว่าตัวอักษรในภาษาไทยเหมาะสำหรับการบรรยายเสียงและมีจังหวะหยุดตามธรรมชาติของเรื่อง เธอไม่กล้าขยับสายตาจ้องไปที่เงานั้นที่ยืนอยู่ตรงหน้าหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกมาจากกอก เสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาเริ่มกลบทุกอย่างรอบตัวเงานั้นขยับช้าๆเหมือนกำลังสังเกตเธอในแสงสลัวจากหลอดไฟที่กระพริบเธอมองเห็นเพียงรูปร่างของชายคนหนึ่งเสื้อเปียกน้ำแนบไปกับร่างใบหน้ามืดจนมองไม่เห็นรายละเอียดกลิ่นน้ำหอมที่เธอรู้จักยังคงลอยอยู่ในอากาศมันคือกลิ่นเดียวกับที่เขาเคยใช้ในวันสุดท้ายก่อนเขาหายไป ชายที่เธอเคยรัก ชายที่เธอคิดว่าไม่มีวันกลับมาอีก เสียงพูดเบาๆดังขึ้นจากในเงามืด เธอกลับมาแล้วจริงๆหรือ เสียงนั้นทำให้ขาของเธอสั่น มันคือเสียงที่เธอไม่คิดว่าจะได้ยินอีกในชีวิตนี้ เธอพยายามพูดแต่เสียงไม่ออก ริมฝีปากสั่นไหว เธอก้าวถอยหลังอีกก้าว แต่มือของเขาเอื้อมออกมาช้าๆ ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะที่ข้อมือของเธอ สัมผัสนั้นเหมือนกระแสไฟฟ้าที่แล่นผ่านร่าง เย็น หนัก และมีบางอย่างไม่ถูกต้อง เธอมองหน้าเขา แสงจากฟ้าผ่าอีกครั้งส่องให้เห็นชัด ใบหน้าที่เธอจำได้ แต่ดวงตาของเขาไม่เหมือนเดิม ในแววตานั้นไม่มีแสงชีวิต มีเพียงความว่างเปล่า เธอหายใจแรง น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ทำไมถึงทิ้งฉันไว้ตรงนั้น ความทรงจำเก่ากลับมาอย่างรวดเร็ว คืนที่พวกเขาทะเลาะกันอย่างรุนแรง เสียงฝนตกหนักกว่าวันนี้ รถที่แล่นออกไปในความมืด เสียงเบรกเสียงกระแทก แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ เธอจำได้ เขาไม่เคยกลับมา ร่างของเธอสั่นสะท้าน มือเย็นเฉียบเหมือนคนไม่มีเลือดไหลเวียน เธอตายไปแล้ว เธอพูดเบาๆ เสียงนั้นแทบไม่หลุดออกจากลำคอ ชายตรงหน้ามองเธออย่างนิ่งเงียบ มุมปากยกขึ้นช้าๆ เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่น ฉันไม่เคยไปไหน เสียงลมพัดแรงจนหน้าต่างกระแทก หลอดไฟดับวูบ ทุกอย่างมืดสนิท เธอกรีดร้อง มือควานหาทางออกในความมืด แต่พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มสั่น เสียงบางอย่างดังมาจากใต้พื้น เหมือนมีคนกำลังขุดจากข้างล่าง เธอถอยจนหลังชนกำแพง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบห้อง มันไม่ใช่เสียงเดียว มีหลายเสียง ทั้งชายและหญิง เสียงหัวเราะแผ่วเบาสลับกับเสียงกระซิบที่จับใจความไม่ได้ อากาศเริ่มหนัก กลิ่นเหม็นไม่เริ่มโชยเข้ามา ควันสีเทาลอยขึ้นจากพื้น เธอกัดฟันแน่น พยายามตั้งสติ มือควานหาสวิตช์ไฟ แต่สิ่งที่เธอสัมผัสได้คือผนังเย็นเฉียบและบางอย่างที่เหนียวติดมือ เธอดึงมือกลับ บนฝ่ามือมีคราบเลือดสด เลือดอุ่นๆไหลตามนิ้ว เธอสะดุ้งจนตัวสั่น แสงฟ้าผ่าอีกครั้ง ภาพตรงหน้าทำให้เธอแทบหยุดหายใจ กำแพงห้องเต็มไปด้วยรอยมือ รอยนิ้วสีแดงสดลากยาวไปทั่วผนัง และตรงกลางคือข้อความที่เขียนด้วยเลือด เริ่มต้นใหม่ไม่ได้ถ้ายังไม่จบของเก่า เธอถอยหลังจนชนโต๊ะ กรอบรูปหล่นกระแทกพื้นแตกเป็นเสียง ภาพในกรอบกลายเป็นขี้เถ้า กลิ่นไม่แรงขึ้น เธอหายใจติดขัด เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นจากบันไดอีกครั้ง ช้า มั่นคง เหมือนมีใครกำลังเดินลงมาทีละก้าว เธอมองไปทางบันได และเห็นเงาอีกเงาหนึ่งปรากฏขึ้นด้านหลังชายคนนั้น เงานั้นสูงกว่า ท่าทางแข็งเทื่อ ดวงตาสีดำสนิทจ้องมาที่เธอโดยตรง เธอรู้สึกเหมือนร่างถูกตรึงไว้กับที่ ขยับไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้ว เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มาจากทุกทิศทาง เสียงเรียกชื่อเธอดังแว่วอยู่ในหัว เหมือนเสียงหลายคนพูดพร้อมกัน เสียงแผ่วบางจนเหมือนลมพัดผ่านข้างหู ภาพตรงหน้าสั่นไหว เธอเห็นชายคนนั้นยื่นมือมาหา แต่เบื้องหลังเขาคือเงามืดที่แผ่ขยายเต็มผนัง มือสีดำขุ่นเอื้อมออกมาห่อลายมือ จับร่างของเขาไว้ ดึงเขาเข้าไปในความมืด เขากรีดร้อง เสียงนั้นสั้นและจบลงทันที ร่างของเขาหายไปในวินาทีเดียว เหลือเพียงเงาดำที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในมุมห้อง เธอยืนนิ่ง ไม่รู้ว่าควรหนีหรือทำอย่างไร แต่จู่ๆเสียงฝนก็เงียบลง ทุกอย่างสงัด มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรง เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง พื้นไม้ยังคงชื้น เธอมองไปยังประตู แสงสลัวจากภายนอกเล็ดรอดเข้ามา เธอเห็นเส้นทางออกอยู่ตรงหน้าเพียงไม่กี่ก้าว แต่เมื่อเธอก้าวไปถึง ประตูนั้นกลับหายไป เหลือเพียงกำแพงเรียบสีซีดแทนที่ เธอหันกลับ ห้องนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เฟอร์นิเจอร์หายไปหมด เหลือเพียงพื้นโล่ง ตรงกลางห้องมีเก้าอี้ไม้หนึ่งตัว บนเก้าอี้มีเทียนเล่มเดียวที่ยังลุกไหม้ เปลวไฟนิ่งสนิท ไม่มีควัน ไม่มีลม เธอก้าวเข้าไปใกล้ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เธอต้องเริ่มต้นใหม่ เสียงนั้นไม่ใช่ของใครคนหนึ่ง แต่มันคือเสียงของตัวเธอเอง เธอยืนนิ่ง ความหนาวเย็นห่อหุ้มร่าง มือของเธอสั่น แต่ในดวงตาเริ่มมีประกายบางอย่าง ประกายของความเข้าใจ และความกล้า เธอยื่นมือไปดับเทียน ทันทีที่เปลวไฟดับ แสงสว่างสีทองก็แผ่กระจายทั่วห้อง แสงนั้นอบอุ่น คล้ายแสงอาทิตย์ยามรุ่งเช้า เสียงนกร้องจากนอกหน้าต่างกลับมาอีกครั้ง กลิ่นหญ้าสดและกลิ่นดินหลังฝนโชยเข้ามา เมื่อเธอลืมตา เธอยืนอยู่กลางทุ่ง ท้องฟ้าเปิด แสงอาทิตย์กำลังขึ้นจากขอบฟ้า เธอสูดลมหายใจลึก หัวใจยังเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือความรู้สึกกขอองค์การมีชีวิตอีกครั้ง ข้างหน้า เส้นทางใหม่เริ่มต้นขึ้น ต้องการให้ฉันเขียนตอนต่อไปของเรื่องนี้ไหม ในโทนเดียวกันแต่เปลี่ยนจากความหลอนเป็นการค้นหาความจริงของแสงรุ่งอรุณ และการชำระอดีตของเธอ ตอนต่อสามารถยาวได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีขอองค์การบรรยายเสียง แน่นอน นี่คือตอนจบของเรื่อง รุ่งอรุณใหม่เรื่องราวขององค์การเริ่มต้นอีกครั้ง เขียนด้วยสำนวนและจังหวะเหมาะสำหรับการบรรยายเสียงต่อจากตอนก่อนหน้า โทนเรื่องจะค่อยๆเปลี่ยนจากความหลอนสู่ความสงบและการยอมรับ ปิดเรื่องอย่างงดงามลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความหมายของการเริ่มต้นใหม่ เธอยืนอยู่กลางทุ่งกว้าง ลมยามเช้าพัดผ่านเส้นผมเบาๆ กลิ่นดอกไม้ป่าลอยมาตามสายลม เสียงนกร้องประสานกับเสียงของธรรมชาติที่ค่อยๆตื่น แสงอาทิตย์เริ่มแตะผิวโลก อบอุ่นและนุ่มนวล เธอหลับตาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ทุกความกลัวค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ภาพอดีตผุดขึ้นในใจอีกครั้ง ภาพของเขา รอยยิ้มเสียงหัวเราะและคำพูดสุดท้าย ทุกจุดจบคือการเริ่มต้นใหม่เสมอ น้ำตาอุ่นๆไหลออกมาช้าๆ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเศร้า มันคือการปลดปล่อย การยอมรับ และการให้อภัย เธอมองเห็นเงาเลือนเลือนอยู่ไกลลิบ ชายคนนั้นยืนอยู่ริมขอบฟ้า รอยยิ้มของเขาอ่อนโยนเหมือนเคย ก่อนร่างนั้นจะค่อยๆ ละลายไปในแสงเช้า เธอยกมือขึ้นแตะที่หัวใจ เต้นอย่างสงบ มั่นคง และมีจังหวะของชีวิตอีกครั้ง เสียงของโลกกลับมาชัดเจน เสียงสายลม เสียงใบไม้ เสียงฝีเท้าของเธอที่เริ่มเดินต่อไป ข้างหน้ามีเส้นทางทอดยาว เต็มไปด้วยแสงอาทิตย์ที่สาดส่อง เธอก้าวไปโดยไม่หันกลับ ทุกก้าวคือการทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง และเปิดรับวันใหม่ด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า ยิ้มเบาๆ ฉันเริ่มต้นใหม่แล้ว เสียงเธอเบาแต่มั่นคง ท้องฟ้าสีทองกระจายทั่วขอบฟ้า ดวงอาทิตย์ลอยสูงขึ้น เหมือนคำสัญญาจากธรรมชาติ ว่าทุกความมืดย่อมมีแสงรออยู่เสมอ เธอก้าวต่อไป ในเส้นทางของแสง ในรุ่งอรุณใหม่ของชีวิต ตอนจบนี้ตั้งใจให้เป็นทั้งการคลี่คลายทางอารมณ์และสัญลักษณ์ขององค์การปล่อยวางอดีต เหมาะกับการใส่เสียงบรรยายปิดท้ายด้วยดนตรีนุ่มๆ หรือเปียโนช้าๆที่ค่อยจางลงพร้อมแสงเช้าที่อบอุ่น หากต้องการฉันสามารถช่วยเขียนสคริปต์เสียงบรรยายสำหรับตอนจบนี้ด้วยจังหวะเวลาต่อประโยค เหมาะสำหรับ สองถึงสาม นาทีสุดท้ายของวิดีโอ ได้ไหม